ใจไปหลายปีอยู่วงการนี้เหมือนมีกำบัง เพราะอยากเด่นอยากดังที่เคยบังคิดครั้งก่อนมา โชคยังดีที่ความเมตตา หากผมดังก้องฟ้าผมขอสัญญาจะไม่ลืมพระคุณ บรรเลงให้มีใจใส่ตอมบรรเลงให้มีใจใส่สมที่แค่จากพี่น้องมาดังกองอยู่ ยังคิดทูบ่ได้ไหนเริ่มคุณถือเป็นบุญของผมมาตัวสู้ไปเป็นเนื้อใจที่เคยไปสู่บอนยังนอนคิดพอบ่ลืมได้บ่มีชีพ
บ่อยากเชื่ออีหลี แต่เกิดขึ้นแล้วครับพี่น้อง สำหรับหมอลำน้องใหม่ครับโอ้โหพี่น้องเห็นคลิปหรือยังครับ ข้างต้นเมื่อกี้ครับ โอ้โห ถืกใจวัยรุ่นถืกใจแฟนคลับ FC อยู่หน้าเวทีครับพี่น้องแฟนคลับให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นครับพี่น้องโอ้โห สำหรับหมอลำ น้องใหม่ปี2ครับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ครับพี่น้อง นำโดยบู๊ทจักรพันธ์ลำเพลิน เพิ่นไปทำการแสดงเนาะ หลายๆพื้นที่ตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่6มื้อวานนี้นะครับ เพิ่นทำการแสดงส่วนมากนะครับจะอยู่แถวตอนนี้ อยู่โซนทั้งจังหวัดอุดรครับพี่น้อง แฟนคลับ FC ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะครับ อย่างแน่นหนาฝาคั่งครับพี่น้อง โอ้โห ถือว่า เป็นหมอลำแจ้งเกิดเป็นหมอลำถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่แค่ปี2นี่ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์นะครับหน้าใหม่ในวงการหมอลำนะครับ ที่มีแฟนคลับ FC คอยให้การต้อนรับ นะครับหน้าเวทีคับคั่ง มากถึงขนาดนี้ครับ ซึ่งก็หาได้ยากอยู่ครับพี่น้องสำหรับหมอลำแค่ปี2เท่านั้นครับ โอ้โห ถือว่าสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำไปแล้วนะครับสำหรับซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ ปกติแล้วนะครับหมอลำที่จะมีแฟนคลับนะครับเยอะๆนะครับแบบนี้นะครับก็จะเป็นหมอลำที่ตั้งมาโดนแล้วครับเป็นนับสิบปีพุ่นละครับแล้วก็ฟังแล้วก็ติดหู แต่ว่าหมอลำซานเล้านะครับพี่น้อง แค่ปี2เท่านั้นครับ แจ้งเกิดได้เต็มโตครับพี่น้องโอ้โห ไปใสนะครับไปมองใดแฟนคลับ FC กับไปให้การต้อนรับ เนาะ พี่น้องเห็นแล้วแม่นบ่ครับ ในคลิปที่เพิ่นได้ลงนะครับถือว่าเป็นหมอลำน้องใหม่ ขวัญใจวัยรุ่นนะครับแล้วก็ เป็นหมอลำมิติใหม่นะครับซึ่งเป็นการแสดงที่แตกต่างจากนะครับ วงอื่นๆนะครับมีความหลากหลายซึ่งเป็นการแสดงที่ มีความอลังการและก็น่าประทับใจนะครับ ซึ่งผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งแล้วก็เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่าโอ้โหเพิ่นน่ะเต้ยเต้ยนะครับ ม่วนคักขนาดว่าซั่นว่านะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่แฟนคลับ FC เพิ่นก็ได้เว้า มาในเสียงเดียวกันว่า สุดประทับใจคันได้ไปเบิ่งแล้วบ่เสียใจ สำหรับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์เนาะ โอ้โหครับนะครับบ่ว่าจะเพิ่นไป on tour อยู่กทม นะครับ สังกะสีแตกมาแล้วครับพี่น้อง ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ การ on tour กทมครับ แค่หมอลำปี2เท่านั้นครับพี่น้อง หลายๆคนก็เริ่มจะเป็นที่รู้จักแล้วบางคนก็ยังบ่ทันรู้จักว่าเอ๊ะคือเพิ่งแต่ได้ยินนะครับ ต้องบอกจังซี่ซะก่อนครับพี่น้องว่าหมอลำซานเล้าเพิ่งตั้งมาได้แค่ปีนี้เป็นปีที่2นะครับพี่น้อง นะครับ นี่แหละครับตอนนี้ก็เป็นที่ ถามกันมาหลายนะครับ ว่ากันว่านี่เพิ่นก็อยากไปเบิ่งคือกันว่าซั่นว่าเป็นจังไดเพิ่นว่า โอ้โหสำหรับบู๊ทจักรพันธ์ลำเพลินนะครับเป็น ผู้นำทีมงานเป็น หัวหน้าวงพร้อมนะครับแล้วก็เป็น พระเอกนะผู้นำทีมงานด้วยนะครับเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับเสียงใส นะครับเสียงมีมนต์เสน่ห์มีมนต์ขลังว่าซั่นว่านะครับสำหรับบู๊ทจักรพันธ์ลำเพลินนะครับ อายุเพิ่นก็ยังบ่ทันหลายครับ20กว่าๆไปปลายๆครับพี่น้อง ถือว่าเป็นหนุ่ม นะครับไฟแรงนะครับเป็น เขาเรียกว่า เป็นคนรุ่นใหม่นะครับที่มาสืบสานวัฒนธรรม นะครับการแสดงพื้นบ้านอีสานครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์เนาะอนุรักษ์การ แสดงวัฒนธรรมพื้นบ้านอีสานเฮาให้คงอยู่ตลอดไปแล้วก็ สร้างนะครับให้เป็นที่รู้จักนะครับคนทั่วไปนะครับคนทั่วประเทศคนทั่วโลกเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องสำหรับ หมอลำ ถือว่าเป็นมิติใหม่เป็น ให้เฮ็ดให้นะครับ วงการหมอลำนี่ฟีเวอร์กันมากๆนะในช่วงนี้นะครับตั้งแต่พุ่นละหลังจากนะครับพ้นโควิดมานะครับ หมอลำก็ถือว่าสร้าง ผลงานนะครับสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับศิลปินให้กับ หลายๆคนนะครับที่มาอยู่ในวงการหมอลำ นะครับเฮ็ดให้มีชื่อเสียงโด่งดังกันไป หลายๆคนแล้วนะครับตามที่เราได้เห็นตามโซเชียลต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็น ของพุละ ทั้ง น้องอุ๋งอิ๋ง น้องอ๊ะอายนะครับแล้วก็ล่าสุดนี่ก็คือน้องฮักแพงนะครับนี่ครับก็คือ สร้างงานสร้างอาชีพนะครับ สร้างให้คนมีชื่อเสียงนะครับ ก็ถือว่าเป็นการโชว์นะครับ วัฒนธรรมของอีสานเฮานะครับ ให้ได้อยู่คงนะครับ สืบทอดต่อไปนะครับ อย่างยาวนานนะครับ ให้เป็นที่ประจักษ์ของคนได้ฮู้จักกันนะครับ คนทั่วประเทศทั่วโลกให้ได้ฮู้จักกันไปเลยนะครับเนาะ ถือว่าเป็นแลนด์สไลด์ก็ว่าได้นะครับ สำหรับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์นะครับ บอกโอ้โห เห็นแล้วก็ประทับใจครับ ผู้ใดอยู่ใกล้หม่องใดก็ไปเบิ่งหม่องนั้น ลองไปเบิ่งเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เห็นกะเสียงลือเล่าอ้างกันมาหลายว่า โอ้โห แบบประทับใจมากๆ สำหรับหมอลำซานเล้า ไปเบิ่งแล้วก็ว่าบ่เสียใจนะครับ เป็นจั่งใดแน่ทางอุดร เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นคลิป เห็นภาพแต่ละภาพครับ เพิ่นก็ได้ลงให้พี่น้องได้เบิ่ง ได้มีความสุขว่านี่ล่ะครับ สุดยอดสำหรับหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์ว่าซั่นนะครับ แค่ปี 2 แค่นั้นเอง แจ้งเกิดได้เต็มโตแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ แล้วก็ตอนนี้เพิ่นก็ยังมีการเสริมทัพศิลปินนักฮ้องเข้ามาอยู่เรื่อยๆ นะครับ เพิ่นก็มีการนะครับ รับสมัครออดิชั่นหลังเวทีอยู่เนาะ ล่าสุดเพิ่นก็ได้เปิดนะครับ พระเอกศิลปินรูปหล่อนะครับ เปิดศิลปินนักฮ้องหน้าใหม่นะครับ ซึ่งผู้นี้นะครับก็ได้มาออดิชั่นหลังเวทีเนี่ยแหละครับ เพิ่นก็ได้รับเข้าสู่สังกัดซานเล้าบันเทิงศิลป์เป็นทางการแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นทาง เป็นฝ่ายชายนะครับ พี่น้อง ฝ่ายชายนะครับ เพิ่นก็ได้รับเข้าสังกัดเป็นคนแรกที่ผู้ที่มาออดิชั่นหลังเวทีนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องยินดีนะครับ สร้างคนสร้างงานสร้างอาชีพนะครับ สร้างเศรษฐกิจนะครับ ไปเล่นหม่องใดเศรษฐกิจก็ดีหม่องนั้นละนะครับ นี่แหละครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ใจจริงๆ นะครับ เห็นแล้วก็ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการหมอลำเนาะ เอ้า ใกล้หม่องใดใกล้กำลังใจหม่องนั้นก็แล้วกันเนาะครับเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ